ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนกก็จะมาทำ สติกเกอร์ตาสองชั้นให้ดูนะคะว่าทำยังไง เพราะว่าหลายๆคนถามมาว่านกติดสติกเกอร์ตายังไงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนแป๊บ โอเค อาจจะมุมเสยไปนิดนึงนะคะ อุปกรณ์ก็คือมีอันนี้ แล้วก็แหนบนะคะ ก็จริงๆแล้วตานกไม่เท่ากัน ก็คือข้างนี้จะ ดูแบบว่า ดูชั้นเล็กกว่านะคะ ดังนั้นเราก็จะทำให้มันเท่ากันด้วยการ ติดเปิดหัวตา ฝั่งนี้ อย่างนี้นะคะ ติดทับไปเลย หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จ แค่นี้เองชั้นก็ขึ้นละ เห็นปะ โอเค เท่านี้นะคะ ชั้นก็เท่ากันแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ นกก็ แต่งหน้า เป็นลุคโทนสี เขาเรียกว่าอะไร สีส้มนะคะ ขนตาปลอมนะคะ เป็นของยี่ห้อ มาวินคราวนะคะ นี่กล่องมันอย่างนี้ จะบอกว่ามีหลายรุ่นมาก หลายเบอร์มากนะคะ แล้วก็เส้นขนเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบ เหมือนจริงมากๆ แล้วก็ทำจาก เขาเรียกว่าอะไร ทำจากเส้นผม แล้วก็เป็นเหมือนแบบอุปกรณ์จากญี่ปุ่นอะนกเคยแบบใช้ของชูเอมระประมาณแบบคู่ละ1,000 กว่าบาทอะไรเงี้ย แล้วเราไม่เคยคิดว่าในโลกเนี้ยมันจะมีอุปกรณ์แบบนั้นที่มาช่วยติดแล้วตาดูแบบหวานสะพรึงแล้วแบบ ขนตาเป็นขนเส้นผมจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ายี่ห้อนี้เป็นจ้า แล้วแบบราคา 220 บาทต่อคู่ คู่หนึ่งติดได้มากกว่า 20 ครั้ง นี่ สวยมาก อันนี้เบอร์ 1 เบอร์ 2 เห็นไหมคะ มันจะจัดเรียงเส้นกันแบบสวยงามมาก เบอร์ 3 ส่วนนกติดเบอร์ 4 จะซูมให้ดูนะคะ เห็นไหม คือแบบเส้นแบบสวยมากอะ เห็นปะ นะคะ แล้วแบบคือไม่โป๊ะเกินไปอ่ะ ไม่เล็ก ไม่สั้น ไม่ยาวเกินไป แล้วก็จะบอกว่าคุณสมบัติของเขาก็คือมันเป็นแกนแบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่แกนไนลอนอ่ะ เป็นแบบ เป็นเส้นไหมแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือขนนะทำจากขนตาจริง 100% เลยดูสิ เห็นไหม ฟู เห็นไหมคะ แล้วแบบดูดกาวด้วยอ่ะ คือแบบติดดีมาก แล้วหัวไม่เด้ง ตาไม่เจ็บ คือแบบทั้งวันสามารถแบบ ในลุคนี้ได้เลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ชอบมากๆค่ะ นี่เห็นไหม สวยมากๆนะคะ สำหรับ ขนตาปลอม ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ดูนกนะคะ แล้วก็กด like and repost ให้นะคะ นกก็มีของมาแจกกัน ก็คือขนตาปลอมของยี่ห้อนี้นั่นเอง เต็มเลยเต็มลังเลยนะคะ ก็ให้ไปเลยนะคะ คนละ1คู่นะคะ ให้10คนละกันเนาะ แค่เขียนเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะคะ แล้วก็ ให้ตอบว่า IG เนี่ย เข้าไปที่ IG อะไรถ้าอยากจะสั่ง แล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ให้ครบด้วยนะคะ เดี๋ยวนกจะตอบกลับภายใน 3 วัน แล้วก็ใครที่ได้ของรางวัล เดี๋ยวจะรีบส่งไปให้นะจ๊ะ จะบอกว่าคู่ละ 220 บาทเท่านั้น ติดได้ 20 กว่าครั้งคิดดูคือแบบคุ้มมากๆนี่ นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปดูใน IG Mawin Crown นั่นเองนะคะMAWIN นะคะ CROWN ค่ะ สวยมาก ไปแล้วนะ บ๊ายบาย